ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา
การบวชเป็นพระนี่ไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะ
ครับ
จะต้องลงทุนทีเดียวแหละ
โอ้
ลงทุนกันตั้งแต่ข้ามชาติ
โอ้
คือชาติที่ผ่านมาเนี่ย จะต้องสั่งสมบุญ ให้ได้เกิดเป็นผู้ชายนะ
ครับ
บุญน้อยก็ได้โอกาส บุญมากก็
มี
ได้โอกาส <laughs> มันอย่างนั้นนะ
ครับ
ต้องสั่งสมบุญเยอะมาก เป็นกระเทยบวชได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ผู้หญิงก็ไม่ได้ ผู้หญิงก็ไม่ได้
ได้ครับ
ต้องผู้ชาย
ครับ
ขนาดเห็นเป็นผู้ชายเนี่ยยังต้องถามกันในโบสถ์เลย ผู้ชายหรือ
ครับ
<laughs> ไม่น่าเชื่อนะ
ครับ
เห็นกันจะๆขนาดนี้ยังต้องถาม เดี๋ยวนี้ต้องถามไม่หนักเลย
ครับ
สมัยก่อนในโบสถ์ก็ถามครั้งเดียว ปุริโสสิ ผู้ชายหรือ ทีนี้ต้องถามสามครั้ง <laughs> มันก็จะมั่นใจ ผู้ชายห้าอะไรเงี้ยแย่โย่งเลย โอ้ยโย่งจะมัดเลยเนี่ย
ครับ
ยังได้มีความรู้เพิ่มเติมเลยจะว่าแต่วงการพระวงการมวยเนี่ย แข็งแรงนี่นะ
ครับ
ยังมีพวกนี้โอ้โหแปลกเหมือนกันก็ไม่ได้ไปค่อนขอดอะไรกันหรอกสงสารเห็นใจ ที่เกิดมาเป็นลูกครึ่ง ครึ่งหญิงครึ่งชายเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ความผิดหรอก แต่มันเป็นความพลาด ที่ไม่ปฏิบัติตามคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นไหมล่ะ แค่เจ้าชู้เล็กๆน้อยๆไงมันออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
ตัวเป็นผู้ชายใจเป็นผู้หญิง
ครับ
อันนี้ก็เล่าให้ฟังว่าการจะบวชเป็นพระนั้นไม่ใช่ง่าย
ครับ
ต้องลงทุนกันข้ามชาติ สั่งสมบุญสั่งสมบารมีกันมา ก่อนจะมาเป็นผู้ชายเนี่ย และเกิดกุศลศรัทธา ง่ายๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ต้องมี คุณสมบัติที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงอนุญาตเอาไว้ว่ามีอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
ครบถ้วนบริบูรณ์ ถึงจะบวชได้ไม่ใช่ง่ายนะ สมัยก่อนยังมี ธรรมเนียม ถือเป็นประเพณีแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกจืดจืดจางไปแล้ว ทำขวัญนาค
อ๋อครับ
ขวัญนาค ครูไม่ใหญ่ยังเห็นด้วยนะ เพราะการเอามาบวชเนี่ย นาคสมัยก่อนเสียขวัญ
ครับ
จะต้องเรียกขวัญกัน โดยหมอทำขวัญ
ครับ
หมอทำขวัญนี่ น่านับถือนะ จะพูดถึงพระคุณของบิดามารดาซึ่ง
อ๋อ
ปกตินาคเนี่ยมันก็จะฟังพ่อฟังแม่อะไรหรอกตอนก่อนบวช ความคุ้นเคยเลยมองข้าม เห็นท่านใจดีก็เฉยๆเตือนอะไรก็ทำเป็นหูทวนลม เพราะว่ายังไม่แจ่มแจ้งมองยังไม่เห็นคุณของบิดามารดา แต่ไอ้ตรงทำขวัญนาคนี่แหละ หมอทำขวัญนี่ แหล่ทีนะ นาคนี่ร้องไห้เลยนะจ๊ะ
โอ้
ซึ่งก็พระเทศอีก
ครับ
พระเทศเรื่องพระคุณของบิดามารดา สู้หมอทำขวัญไม่ได้เพราะเขาเป็นอาชีพ
ครับ
อาชีพเขานี่จะต้องให้ ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งนาคนี่ต้องร้องไห้ ถึงจะเรียกว่า ประสบความสำเร็จ
ครับ
มีความซาบซึ้งกัน แล้วมันก็มีความจำเป็นนะ จำเป็นมากๆเลยในการที่ หมอทำขวัญจะต้องพูด ให้ซาบซึ้ง ว่าการบวชคราวนี้ นอกจากเพื่อตัวเองและเพื่อใคร
ครับ
และใครคนนั้นนะมีพระคุณ ต่อเราอย่างไรเนี่ยต้องให้ซึ้งกันตรงนั้น บางทีก็แหล่กันถึงทั้งคืนเลย
โอ้โห
หมู่ญาติพี่น้องก็มารวมประชุมกัน ต้องลงทุนนะ
ครับ
บางทีเป็นหมื่นเลยนะ เอามาทำขวัญนาคแล้วก็เลี้ยงแขกที่มาร่วมงานในวันนั้น
ครับ
นี่ก็เป็นการลงทุนนะ ถามว่าคุ้มไหม ครูไม่ใหญ่ว่าคุ้มนะ
ครับ
ในด้านจิตใจในด้านคุณธรรม แต่ในด้านเศรษฐกิจเนี่ยดูเผินๆแล้วมันก็ไม่น่าจะคุ้ม
ครับ
บางคนก็เป็นหนี้เป็นสินกัน แต่ถ้าคิดระยะยาว ว่านาคซาบซึ้ง เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของนาคนั้น จากแต่เดิมสัมมาเลเทเมา ไม่รู้คุณบิดามารดาและซาบซึ้ง ความซาบซึ้งเนี่ยทำให้ตั้งใจบวช
ครับ
ตั้งใจเป็นพระแท้เพราะมันช่วงสั้นๆแค่พรรษาหนึ่ง แล้วก็ยังมีความเคารพ บิดามารดา ซึ่งเป็นคุณธรรมที่เกิดขึ้นในใจ จากคน ดีน้อยก็จะดีมากจากดื้อมาเป็นดีนั่นแหละ ดีตรงนี้พลอยทำให้เป็นพระดี และภาพมันจะไปปรากฏในตอนช่วงสุดท้าย
อ๋อ ครับ
ก่อนละโลกภาพเหล่านี้ไปปรากฏ มันปลื้มนะ คุณธรรมที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา และบวชเป็น พระแท้ช่วงสั้น
ครับ
มันส่งผลตอนใกล้จะละโลก แม้หากพลาดพลั้งไปยมโลก อาจจะมีเรื่องทำให้จุกจุกจิกจิกให้ใจหมองบ้าง ก็ยังได้รับการทบทวนจากพญายมราช
ครับ
ซึ่งยังไม่พูดเรื่องเศรษฐกิจเลย พญายมราชจะไม่ถามเอาเป็นไง ขายทั้งหวยรวยไหม
ครับ
ฮะเฉาก๊วยมั่งอะไรต่างอย่างที่ยกตัวอย่างก็ไม่ถามจริงๆนะ ถามแต่เรื่องบุญเรื่องบาป และภาพตรงนี้แหละจะไปปรากฏให้เห็น บนจอ อดีตนาค หรืออดีตพระแท้ ซึ่งอาจจะภาพพลั้งตอนช่วงชิงช่วงช่วงชิงศึกชิงภพ จะปลื้มปิติในตอนนั้น และทำให้ชีวิต ไม่ต้อง ไปอยู่ยมโลกหรือไปอบายไปสู่สุคติภพ ถามว่าการลงทุนในคราวนั้นคุ้มไหม
โคมครับ
คุ้มนะจ๊ะ ทีนี้ต่อมาเนี่ย มีองค์นั้นองค์นี้เทศ มาเป็นการเปลืองเศรษฐกิจเป็นหนี้เป็นสินไม่คุ้มกัน ประเพณีนี้ก็เลย ก็ค่อยเลือนลางหายกันไป
ครับ
จะเหลือน้อยกันเต็มที ก็น่าเสียดายทีเดียว
ครับ
ถ้าใครเนี่ยยังนึกถึงพระคุณพ่อแม่ไม่ออก ที่บ้านไหนมีการทำขวัญนาคให้เขาไปนั่งฟังด้วย อือหือจะซึ้งจริงๆเลยล่ะ
ครับ
จะซาบซึ้ง นี่ก็เป็นการลงทุนกว่าจะบวชได้ แล้วหมู่ญาติก็เข้ามากันก็ดี บริขารเอ่ย จะต้องใช้เงินใช้ทองซื้อกัน ลงทุนกันเยอะแยะ ไอ้ลงทุนเป็นทรัพย์เนี่ยก็ยังพอว่า แต่ลงทุนด้วยหัวใจที่อยากจะเป็นนักบวชอยากจะบวช
ครับ
เอาบุญนี้ให้ตัวเองให้โยมพ่อโยมแม่หมู่ญาติบรรพบุรุษบุพการีนี่ แล้วก็บวช พอบวชมาแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้รับการแนะนำสั่งสอนเนี่ยมันก็ทำอะไรไม่ถูก
ครับ
มันก็ทำสเปะสปะเรื่อยไป ดูเผินก็เหมือนกับพระดื้อ
ครับ
ดูแล้วเป็นพระดื้อทำอะไรนอกรีดนอกรอย ชาวบ้านเห็นแล้วก็ไม่ชอบใจก็ ตำหนิติเตียนกันไป นี่มันเป็นกันอย่างนี้นะ แต่ถึงจะติเตียนอย่างไรก็แล้วแต่ในสมัยพุทธกาลนี้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เคย จับสึกเลย
ครับ
มีแต่จับศึกษา เพียงจากสอเสือเป็นสอคอ จับศึกษา
ครับ
ให้เป็นพระที่สมบูรณ์ขึ้น ท่านจะคอยจนกระทั่งอินทรีย์แก่กล้า เชื้อดื้อจางลงไปหน่อย ระลึกชาติสอนกันเลย ในอดีตเธอเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ใช่ดื้อแต่เพียงชาตินี้ชาติในอดีตยังดื้อเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วนี่เราก็มาเจอกันอีกชาตินู้นเธอเป็นอย่างนู้นชาตินี้เธอเป็นอย่างนี้ ชาตินี้ คนนู้นมาเป็นพระตถาคตนี่แหละ
ครับ
แล้วก็สอนไปอบรมไปเออจากพระดื้อที่สุดกลายเป็นพระดีที่สุดคือเป็นพระอรหันต์ไปเลย
ครับ
ไม่จับสึก แม้แต่พระเทวทัต ทำสงฆ์ให้แตกแยก ปลงพระชนชีพท่านตั้งหลายครั้ง แต่พระเจ้าท่านก็ไม่เคยถือสาแล้วก็ไม่เคยจับสึก
ครับ
แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ย คือให้โอกาสตลอดเวลา ตอนสุดท้ายพระเทวทัต มีจิตเป็นกุศลในตอนธรณีสูบนะ ยังเจริญพุทธานุสติ ระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า แม้ไปตกในมหานรกอเวจี แต่ช่วงจิตสุดท้าย ที่มีความเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าท่านไม่โกรธเลยเนี่ย
ครับ
ขนาดเรา ฆ่าตั้งหลายครั้ง ทั้งด้วยตนเองแล้วก็ ใช้คนอื่นก็ด้วยไปยุคนนู้นคนนี้เนี่ย
ครับ
พบต่อไปในอนาคต จิตที่เป็นกุศลนี้เนี่ยจะไปดูดบารมีเก่าทำให้ท่านเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ในอนาคตกาลทีเดียว
โอ้
เพราะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งที่ ที่น่าจะเป็น อีกข้อมูลหนึ่งที่ จะนำไปพิจารณาว่า ควรจะเปลี่ยนแปลงจากคำว่าศึกเป็นศึกษา
ครับ
หรือจับศึกมาจับสอนนะ
ครับ
เพราะกำลังรบหลักสามแสนกว่ารูปเนี่ยโอ้โห ทั้งพระทั้งเณรในทั่วประเทศ เหมาะสมอย่างยิ่งทีเดียว ที่เราจะเอามาอบรมกันอย่างไร และยิ่งตอนนี้เกิดความคึกคักนะ
ครับ
ว่าอยากจะขจัดอลัชชีหรือแต่ลัชชีครูไม่ใหญ่นี่ดีใจนะ ว่าทั่วทั้งสังฆมณฑลทุกองค์ เนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ท่าน อยากมีแต่พระดีๆเนี่ยไม่มีเว้นเลยสักองค์
ครับ
เออครูไม่ใหญ่ดีใจนะ เนี่ยน่าจะไปค้นคว้าช่วยกัน ศึกษาค้นคว้าคำสอนดั้งเดิม ในสมัยพุทธกาลเนี่ยว่าการเป็นพระแท้เป็นลัทธิเนี่ย เขาเป็นกันอย่างไร
ครับ
แล้วก็เอามาวางแบบแผนกันเลย อบรมกันทุกองค์ทั่วประเทศ เข้าคอร์สฝึกอบรมลัทธิ
ครับ
นะภิกขุเงี้ย หรือพระแท้โปรเจกต์พระแท้
ครับ
เณรแท้ ทุกองค์ทั่วประเทศเอ๊ะดีนะ ดีไหม
ดีครับ
ดีนะจ๊ะ ครูไม่ใหญ่ว่าดีทีเดียวแหละ แล้วก็ ชาวโลกเนี่ยไม่ควรจะไปติเตียนอย่างเดียว จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าจะติก็ต้องติกันทั้งสอง คือคฤหัสถ์และบรรพชิตนั่นแหละ เพราะว่ามีพุทธบริษัท
สี่ครับ
มีอะไรบ้างอ่ะ
พระภิกษุ บทกบาสิกา
อ่าภิกษุภิกษุณีไม่มีแล้วก็สามเณรอุบาสกอุบาสิกา
ครับ
ภิกษุ สามเณรอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยพุทธบริษัททั้งสี่ คือบางทีเนี่ย ญาติโยมเนี่ยไปเคี่ยวเข็นให้พระ ตามใจตัวให้ดีแบบชาวโลก ที่จะไปโทษพระเนี่ยไม่ได้ ยกตัวอย่างให้ฟังนะ ไปเคี่ยวเข็นพระให้ท่านตรวจดวงชะตาน่ะ ซึ่งท่านก็ไม่ใช่ผู้ชำนาญการเพราะไม่อาศัยอาชีพพระ ว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะพุทธเจ้าอนุญาตแค่ว่าใครจะบิณฑบาตบางองค์ดูฤกษ์ดูยาม ไม่ให้ไปเจอโจรอย่างนั้นนะโอเคแต่ไม่ได้อนุญาตให้ไปดู
ครับ
ดวงชะตาใคร ให้ดูฤกษ์แค่นั้นนิดๆหน่อยๆที่เราไปเคี่ยวเข็นเนี่ยอยากให้พระดูหมอ พระท่านก็ฉลองศรัทธา ไม่อยากให้เสียน้ำใจท่านก็เอาก็ดูให้ จริงๆแล้วโยมไปควรอย่าไปรบกวนท่าน ถ้าอยากจะรู้อนาคตของตัวเรานี่นะ โน่นไปสมาคมโหรนู่น
ครับ
หรืออาชีพหมอดูก็มีเยอะแยะมันอาชีพเขา เขารวบรวมสถิติมาเป็นพันๆปีนั่นแหละ แล้วพูดได้ถึงพริกถึงขิงเลย เคี้ยวพริกเคี้ยวขิงอะไรแหละ
เกี่ยวกับครับ
อะ อย่างนั้นสิ จะไปรบกวนท่าน ให้ท่านดูหมอดูอะไร สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาชีวิต ท่านจะได้มีเวลาทำกิจไอ้เป็นพระแท้ไง แล้วก็จะไปเอาบุหรี่หมากพลูอะไรไปถวายท่าน พอไปถวายท่านก็ลองลองดู ที่ไปเอาบุหรี่หมากพลูอะไรไปถวายท่านท่านก็ลองลองใหม่ๆก็มึนๆหนักเข้าเอ๊ะชักม่วนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
พอม่วนชักมันเข้าก็ จะหาญาติโยมไปถวายไม่มีท่านก็เลยไปซื้อเนี่ยเห็นไหม เอาสิ่งเสพติดไปถวายท่านแล้วจะไปโทษท่านมันก็ไม่ถูก ทั้งหมากพลูบุหรี่แล้วก็จะไปถวายท่าน หรือบางทีไปขอของขลังนั่งมัน อ่ะท่านก็ไม่ขัดใจไปเกณฑ์ท่านที่ท่านเขียนยันดีๆนะ เขียนอะไรไม่รู้ขยุกขยิกเลย อ่านก็ไม่ค่อยจะออก ของขลังนั่นแหละ มันแพ้ไฟ ยังไงตายหมด
ครับ
เราคิดอย่างนี้ซะ
ครับ
เออถ้าของขวัญนี่อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เขาให้ไว้สำหรับไประลึกนึกถึงบุญแล้วก็นึกถึงพระรัตนตรัยแต่ของขลังนั้นมันนึกคนละเรื่องกันไป
ครับ
หรือจะไปเคี่ยวเข็นให้ ท่านรดน้ำมนต์อะไรอย่างเงี้ย น้ำมูกน้ำมนต์ อาบน้ำกันเป็นไหม
ครับ
แล้วก็อาบน้ำเป็นแล้วจะไปให้ท่านช่วยอาบ ถ้าอยากได้น้ำมนต์เราก็มาเอาเนื้อมนต์ก่อน แจกกันทุกวันทุกอาทิตย์
ครับ
เจ็ดตำนานสิบสองตำนานหรืออย่างย่อๆก็สัมมาอรหังไปแล้วก็เข้าห้องน้ำก็สัมมาอรหัง
มาแล้วครับ
มีเนื้อแล้วก็จะใส่น้ำเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรานะเออน้ำน่ะมาแล้วแต่เราแต่เนื้อต้องเอาไว้
ครับ
สัมมาอรหังไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆครูไม่ใหญ่ในชอบใจ
ครับ
พระเดชคุณ หลวงตาบัว
ครับ
ฟังท่านเทศ คือมีคนไม่รู้ภาษีภาษา เข้าไปกราบท่านขอให้ท่าน เป่ากระหม่อม
ครับ
ท่านบอกว่าไงรู้ไหม <laughs> เราไม่ใช่งูเห่าเนี่ย จะให้เรามาขู่ฟอๆไง เออ แม่ครูไม่ใหญ่เห็นด้วยจริงๆเลย เนี่ย เพราะฉะนั้นจะมาโทษพระอย่างเดียวไม่ได้นะ
ครับ
ต้องโทษโยมด้วย
ครับ
เพราะนั้นพระเนี่ย <laughs> ท่านก็ไม่มีเวลาเวลาทำกิจเลย นั่นมันเป็นอย่างนี้นะกิจของพระแท้นะมีอยู่ แต่เราไปรบกวนท่าน สิ่งที่ พระท่านจะสงเคราะห์โลกนะมีอยู่อย่างเดียว โดยทำคำสอนน่ะ
ครับ
พอท่านทรงจำคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย เราเข้าไปกราบฟังสิ ว่าเออจะดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้อย่างไรเนี่ยถึงจะได้ประโยชน์ปัจจุบัน ประโยชน์ในอนาคตหรือประโยชน์อย่างยิ่ง ชีวิตคืออะไร
ครับ
เป้าหมายของชีวิตเนี่ยอยู่ที่ไหนจะเข้าถึงได้อย่างไร หรือเรื่องบุญเรื่องบาปเป็นยังไงกฎแห่งกรรมมีไหม นรกสวรรค์มีไหมอะไรต่างๆเหล่านี้สิ พระท่านก็จะได้ เทศนาได้ หรือมีหลักธรรมอะไรบ้าง สำหรับจะคบคู่คนซึ่งมีอยู่หกทิศนี่แหละ หรือ บิดาจะปฏิบัติต่อ บุตรอย่างไรบุตรกับบิดาอย่างไรศิษย์กับอาจารย์อาจารย์กับศิษย์เป็นงี้เป็นต้น หรือสามีภรรยาอะไรต่างๆพวกนี้ โน่นต้องไปขอความรู้กันอย่างนี้และเราจะเจอพระแท้ พระท่านจะได้มีเวลาทำกิจ วันพระเนี่ยอย่าไปคิดว่า พระพุทธศาสนาไม่ได้บังคับและแต่ความสมัครใจจะเข้าวัดก็ได้ไม่ใช่นะ
ครับ
ต้องเข้ามันเป็นหน้าที่ของชาวพุทธ ที่จะต้องเข้าไปศึกษาธรรมปฏิบัติ ต้องไปบำเพ็ญบุญญกริยาวัตถุในวันพระกัน
ครับ
เราเข้าไปก็ เอาภัตตาหารไปถวายท่าน พอท่านฉันเราก็สวดมนต์มั่งนั่งสมาธิมั่ง แล้วก็หลังจากนั้นก็ฟังธรรมจากท่าน หรือช่วยกันปัดกวาดทำความสะอาด ห้องน้ำห้องท่าศาลาวัดวาอารามให้มันสะอาดสะอ้านกันไป เออถ้าทำอย่างนี้พระพุทธศาสนาก็จะเจริญรุ่งเรือง